สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซอติดปากกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Egypt Book นั่นเองนะ วันนี้นะคะอาซอนะคะพกทุนมาที่ 13,000 บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ 100 บาทนะคะ เราก็ให้มันหมุนแบบ auto เนาะทั้งหมด 1,000 รอบนะคะ วันนี้นะคะเราจะไม่เล่น ไม่ซื้อ free spin นั่นเองนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้นะคะมารอบแรกนะคะ เราก็ได้ scatter เลยนะทุกคนแล้วเราทำให้เราได้หมุนฟรีนั่นเองนะคะ เราได้หมุนฟรีมาทั้งหมด 15 รอบนะคะ แล้วก็ตัวคูณคูณ 5 นั่นเองนะ อันนี้เราไม่ได้ซื้อแบบไม่ได้ซื้อ future นะทุกคนก็คือหมุนรอบแรกก็คือ scatter มาเลยนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะของเราเนาะ ไม่เสียตังค์นะคะ แถมยังได้ตังค์อีกต่างหากนะ มาตอนนี้นะคะก็หมุนไป เหลืออีก 10 รอบนะคะ แล้วก็ตัวคูณคูณ 8 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วน่ะจะได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะวายมาค่ะได้ไป 4,000 เลยนะ มาอีกไหมนะคะ มาอีกนะคะ ได้ไปอีก 1,440 นั่นเองนะคะ เหลืออีก 9 รอบนะทุกคนตอนนี้นะคะ แต่ว่า เราได้กำไรชัวร์ๆแล้วนะคะสำหรับรอบนี้เนาะ เหลืออีก 6 รอบค่ะ ตัวคูณคูณ 13 นะตอนนี้ มาอีกไหมมาอีก 260 ค่ะ อีก 3 รอบ เสกแล้วนะทุกคนได้ไป 2,520 ค่ะ เสกอีกแล้วนะคะ ได้อีกไหม ได้ไป 1,200 นะคะ แต่ที่เสกนะคะไม่ออกนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราได้เงินรางวัลระดับเมกะนะคะได้ไป 3,720 นั่นเองนะ เหลืออีก 2 รอบสุดท้าย ได้มาอีก 3,840 ค่ะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ได้ไป 3,840 นั่นเองนะ เหลืออีก 1 รอบค่ะ รอบสุดท้าย ได้หมุนทั้งหมด 15 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา 16,330 บาทนะคะ อันนี้ก็คือแค่ รอบแรกนะ ก็คือแค่แบบว่ากดปุ๊บแล้วก็ได้ scatter มานะคะ ก็กำไรเรานะคะเป็นหมื่นแล้วนะตอนนี้ เราพกทุนมาแค่ 12,000 ใช่ไหมตอนนี้เราได้มา 29,000 ก็คือ แตกเยอะมากนะ ที่จริงเล่นแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามา วัดดวงอีกทีนะคะว่าเราจะเล่นไป ได้สุดท้ายแล้วได้ไปเท่าไหร่เนาะ มาได้มาอีก 15 ตอนนี้นะคะแตกน้อยมากเลยนะทุกคน ได้มาอีก 20 ค่ะ มาอีกไหมมาอีก 10 นะ ได้มาอีก 40 ค่ะ วายมา 2 ตัวนะ มาหรือเปล่า แตกนะคะได้ไป 560 ไหลยาวๆเลยนะคะ ได้มาอีก 600 ค่ะ รอบนี้นะคะได้เงินรางวัลรวมมา 1,200 บาทนะคะ ได้มาอีก 160 ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามี เงินทั้งหมดนะ 30,000 เมื่อกี้ มาอีกไหม เหลืออีก มาอีก 30 ค่ะ มาอีก 10 ได้มาอีก 20 ค่ะ ตอนนี้นะคะกำไรที่เห็นแน่ๆเลยนะคะ ก็คือมีถึง 17,000 อยู่นะ เราได้แบบว่า แตกแบบ รอบแรกอะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็รอบนี้นะคะก็แตกแบบนิดหน่อยนะ ไม่ถึงกับแตกใหญ่นะคะทุกคน แต่ก็กำไรเพียบเลยนะคะสำหรับ อียิปต์บุ๊กครั้งนี้นะคะ ได้มาอีก 300 ค่ะ เราจะหมุนอีก แป๊บหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะไปกันแล้วนะคะ เพราะว่า แบบมันประสบความสำเร็จไปตั้งแต่รอบแรกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือ หวังว่าจะได้ scatter นะคะ ก็ scatter ก็เข้าเลยตั้งแต่รอบแรกนะ แล้วก็แตกใหญ่ไปแล้วนะคะ ตั้งแต่รอบแรกเลยนะทุกคน ก็ถือว่า แตกเร็วนะสำหรับรอบนี้นะกำไรเรานะก็ประมาณ 17,000 นะทุกคน 17,000 18,000 ได้นะคะ ก็วันนี้นะคะอาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ